ใช่ทำตามครูที่เรื่อยๆเต้นเต้น เดี๋ยวใครเต้นแรงได้ขนมนะ
ใครไม่ทำไม่ได้กลับห้องนะ
ไม่ได้กลับห้องไม่ได้ดื่มน้ำนะลูก เต้นไปโบกมือไป
ท่าเลยท่าเลยใครเอาท่าได้เอาเลย แรกๆไม่รู้อ่ะแต่เป็นท่อนฮุก เอาไปคิดท่าได้บอกเลยนะ
ขยับขาด้วยลูก
อ่ะเด็กๆคิดไม่ออก เป็นจังไดว่าคิดท่าไงว่า เอาต่อไปท่าต่อไปต่อไป เอาเริ่มมีท่าเอาท่านี้เด็ก
หมุนแขนลูกหมุนแขนค่ะ
อ้าว
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เทลงมาเทลงมาเทลงมาไม่น่าโชว์
ตีขาลูก ให้เสื้อคอยเปียก
เทลงมาเทลงมาเทลงมาไม่น่าโชว์ เอาเก่งมาก เอาทีเดียวเปียกสูงไปเปียก เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ติ๊ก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 อ่ะท่านี้เด็กติ๊กติ๊กติ๊ก
อ่ะเทปันเทปันเทปัน
กีตาร์